ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TrendTech6 ช่องที่นำเสนอข่าวสารเทคโนโลยีรีวิวสมาร์ทโฟนและแกดเจ็ตใหม่ๆสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเทคโนโลยีอย่าลืมกดติดตามช่อง TrendTech6 เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตที่น่าสนใจทุกครั้งที่เรานำเสนอ วันนี้เราจะมารีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสในปี 2025 นั่นคือ Nokia Luman 200 5G ซึ่งเป็นการกลับมาที่หลายคนจับตามองของแบรนด์โนเกียที่เคยสร้างตำนานในโลกโทรศัพท์มือถือมาก่อนหลายปีที่ผ่านมาโนเกียพยายามสร้างเอกลักษณ์ใหม่ให้เข้ากับยุคสมาร์ทโฟน และการเปิดตัวรุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการแข่งขันในตลาดระดับกลางถึงพรีเมียม โนเกีย Luman 200 5G มาพร้อมการออกแบบที่บางเฉียบและน้ำหนักเบาโครงสร้างของเครื่องใช้วัสดุโลหะผสมที่มีความแข็งแรงในขณะที่ยังคงความพรีเมียมในการสัมผัสหน้าจอของรุ่นนี้เป็นแบบ AMOLED ขนาด 6.8 นิ้วความละเอียดระดับ QHD รองรับอัตรา refresh 144 เฮิรตซ์ทำให้การเลื่อนหน้าจอการเล่นเกม และการดูวิดีโอลื่นไหลมากขึ้นสีสันสดใสและคมชัดเหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบการดูคอนเทนต์คุณภาพสูง ด้านประสิทธิภาพ Nokia Luman 200 5G ขับเคลื่อนด้วยชิป Snapdragon รุ่นล่าสุดที่ถูกปรับแต่งพิเศษ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดพลังงานควบคู่กับแรมสูงสุด 16 GB และหน่วยความจำภายในที่เริ่มต้น 256 GB และสามารถขยายเพิ่มเติมผ่าน microSD ได้ทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องพื้นที่จัดเก็บแอปพลิเคชัน และเกมหนักๆ ก็สามารถรันได้อย่างลื่นไหล โดยไม่มีปัญหา อีกหนึ่งจุดขายที่สำคัญของรุ่นนี้คือระบบกล้องหลังจัดวางในโมดูลละ4ตัวกล้องหลักความละเอียด 200 MP พร้อมเทคโนโลยีการประมวลผลภาพแบบ AI ที่ช่วยให้ภาพถ่ายออกมาคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืนกล้อง ultra wide 48 MP สำหรับถ่ายวิวมุมกว้างกล้อง telephoto 12 MP ที่ซูมแบบ optical ได้ 5 เท่า และกล้อง macro 5 MP สำหรับการถ่ายระยะใกล้ส่วนกล้องหน้ามีความละเอียด 50 MP รองรับการถ่ายเซลฟี่และวิดีโอคอลในระดับความคมชัดสูง ระบบการเชื่อมต่อแน่นอนว่ารองรับ 5G แบบเต็มรูปแบบรวมถึง Wi-Fi 7 Bluetooth 5 3 และ NFC ที่ใช้ในการชำระเงินแบบไร้สัมผัสแบตเตอรี่ขนาด 5500 mAh รองรับการชาร์จเร็ว 120W ที่สามารถชาร์จจาก 0 ถึง 80% ในเวลาเพียง 20 นาทีอีก ทั้งยังมีระบบชาร์จไร้สาย และการชาร์จย้อนกลับที่สามารถใช้ชาร์จอุปกรณ์เสริมอย่างหูฟังหรือสมาร์ทวอทช์ได้ ด้านซอฟต์แวร์ Nokia Luman 200 5G มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Android 15 ที่ปรับแต่งด้วยอินเทอร์เฟซของ Nokia ซึ่งเน้นความเรียบง่ายและความลื่นไหลผู้ใช้ยังคงได้รับประสบการณ์การใช้งานที่ใกล้เคียงกับ Pure Android แต่เพิ่มเติมฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยและเครื่องมือเฉพาะตัวของ Nokia เช่นการอัปเดตซอฟต์แวร์ต่อเนื่อง 3 ปี และการอัปเดตด้านความปลอดภัย 5 ปี ฟีเจอร์พิเศษที่น่าสนใจอีกอย่างคือระบบเสียง Nokia Spatial Audio ที่จับมือกับ Dolby Atmos ให้คุณภาพเสียงที่สมจริงเมื่อฟังเพลงหรือดูภาพยนตร์ผ่านลำโพงคู่สเตอริโอ หรือแม้แต่การใช้งานร่วมกับหูฟังก็ยังคงให้คุณภาพเสียงที่น่าประทับใจนอกจากนี้ยังมีระบบสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอ และการปลดล็อกด้วยใบหน้าแบบ3มิติ ซึ่งทำงานได้รวดเร็วและปลอดภัย ในภาพรวม Nokia Luman 200 5G ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ครบเครื่องทั้งด้านดีไซน์ประสิทธิภาพกล้องและแบตเตอรี่เหมาะกับผู้ใช้ที่ต้องการมือถือที่ทันสมัยพร้อมใช้งานได้รอบด้านหากเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดระดับเดียวกันรุ่นนี้ถือว่ามีความโดดเด่นทั้งในเรื่องของกล้องความละเอียดสูงและระบบการชาร์จเร็วที่เหนือกว่าการกลับมาของโนเกียครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การสร้าง